บิวกิ้นยอมรับผิดขอโทษจากใจ เคยบูลลี่เพื่อนสนิท LGBTQ ค่ายชี้แจง บูลลี่รุ่นพี่เป็นข่าวเท็จ บิวกิ้นยอมรับผิดขอโทษจากใจ เคยบูลลี่เพื่อนสนิท LGBTQ ค่ายลั่นจดหมายชี้แจงบูลลี่รุ่นพี่ข่าวเท็จ อีกหนึ่งนักแสดงชายที่ถูกขุดคุยวีรกรรมสมัยเรียน ถึงประเด็นร้อนที่ถูกเอามาแฉกลางโซเชียลสำหรับดารานักร้องนักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างบิวกิ้นพุฒิพงศ์ที่ถูกแคปข้อความที่เคยบูลลี่เพื่อนในวัยเรียน ซึ่งเป็น LGBTQ จนเจ้าตัวออกมาขอโทษและชี้แจง โดยได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook และ Instagram ส่วนตัว เปิดใจถึงความรู้สึกและเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบ ปีก่อน โดยโพสต์ดังกล่าวเนี่ยก็ได้บอกว่าบิวกิ้นก็เคยบูลลี่เพื่อน แฟนคลับที่ขู่ฟ้องไม่รู้สึกว่าการกระทำนี้ผิด โดยบิวกิ้นได้ออกมายอมรับผิดด้วยใจจริง ถึงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นว่าจากกรณีที่มีการแชร์คอมเมนต์ใน Facebook ของผมและเพื่อนสนิทในอดีต ผมขอยืนยันว่าเป็น Facebook ของผมจริง และได้พิมพ์คอมเมนต์ด้วยตัวเองจริงๆ หลังจากทราบเรื่อง ผมได้ติดต่อไปหาเพื่อนสนิทคนดังกล่าว ผมได้ขอโทษเพื่อนเรียบร้อยแล้ว โดยเพื่อนไม่ได้ติดใจกับคอมเมนต์ของผมแล้วกรณีนี้ผมยอมรับว่าคอมเมนต์ที่ผมเคยอ้างถึงไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใด และในวันนั้นผมได้กระทำโดยขาดวิจารณญาณในการคิดและไตร่ตรองให้รอบคอบถึงผลลัพธ์ทุกทางที่จะเกิดขึ้นกับผู้อื่นทั้งทางตรงและทางอ้อม ในวันนี้ผมรู้สึกเสียใจกับการกระทำในอดีตทั้งกรณีในนี้รวมถึงการกระทำอื่นๆที่ผมเคยทำในทำนองเดียวกันกับบุคคลอื่นๆด้วย วันนี้ผมเติบโตเรียนรู้มีวิจารณญาณสามารถรับรู้และแยกแยะถึงสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเพิ่มมากขึ้นแล้ว ซึ่งผมจะไม่ให้กรณีที่ไม่เหมาะสมแบบนี้เกิดขึ้นอีก สุดท้ายนี้ผมขอโทษเพื่อนสนิทของผมอีกครั้ง รวมถึงขอโทษทุกคนมาณที่นี้ด้วย บิวกิ้น สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในขณะที่มีอีกหนึ่งกรณีที่หยิบยกมาเป็นประเด็นคือ มี account ทวิตเตอร์หนึ่งได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวที่อ้างว่าบิวกิ้นได้บูลลี่รุ่นพี่ และได้พาดพิงถึงชื่อบริษัทของบิวกิ้นโดยทางบริษัท บิวกิ้น เอนเตอร์เทนเมนต์ จึงได้ร่างจดหมายออกมาชี้แจงว่า เนื่องจากเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มี account ใน Twitter ชื่อ จุดๆๆ โพสต์ข้อความพาดพิงถึงศิลปินเกี่ยวกับพฤติกรรมไม่เหมาะสมในลักษณะที่อาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดความเสียหาย หรือผลกระทบต่อภาพลักษณ์และชื่อเสียงของศิลปิน หลังจากทางทีมงานทราบเรื่องจึงทำการติดต่อเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงไปยังผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวและพยายามสอบถามขอเบอร์โทรศัพท์หรือไลน์ส่วนตัวของผู้ที่ถูกแอบอ้างว่าเป็นผู้ถูกกระทำเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงของเรื่องราวความเป็นมาปรากฏว่าบุคคลที่ถูกแอบอ้างว่าโดนกระทำนั้นไม่มีส่วนรู้เห็นในเรื่องราวต่างๆแต่อย่างใดยังปรากฏพบว่าผู้โพสต์มีการปลอมบทสนทนาผ่านแชทในลักษณะที่ได้คุยกับบุคคลที่ถูกแอบอ้างทั้งขณะที่อยู่ระหว่างการไกล่เกลี่ยผู้กล่าวหาก็ยังคงมีการพูดกับบุคคลที่สามในทำนองที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดอยู่ทางบริษัทเล็งเห็นว่าทางผู้โพสต์ไม่ได้รู้สึกผิดต่อสิ่งที่เกิดขึ้นและทางบริษัทมีความจำเป็นในการปกป้องสิทธิ์โดยชอบดำเนินการทางกฎหมายต่อไปอย่างถึงที่สุดโดยไม่ยอมความใดๆจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบโดยทั่วกัน งานนี้หนุ่มบิวกิ้นเนี่ยก็ได้ออกมายอมรับผิดและพร้อมกับขอโทษจากใจจริงนั่นเองค่ะยังขอโทษเพื่อนอีกครั้งหนึ่งอีกด้วยค่ะพร้อมกับไปเคลียร์กับเพื่อนแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนคนนั้นที่เป็น LGBTQ ก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับหนุ่มพีพีนั่นเองค่ะงานนี้ก็จบดราม่าเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ดราม่าที่เกิดขึ้นอีกเรื่องนั่นก็คือการดราม่าที่เคยบูลลี่รุ่นพี่ที่แอบอ้างนั่นเองค่ะอันนี้เป็นข้อความเท็จนั่นเองค่ะงานนี้ทางด้านบริษัทของบิวกิ้นก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดเพราะผู้โพสต์ไม่มีจิตใต้สำนึกในการรับผิดชอบหรือรู้สึกผิดแต่อย่างใดเลยทีเดียวค่ะงานนี้ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไรค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มบิวกิ้นด้วยนะคะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ